ไหนแล้วไง สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai วันนี้มา ชมไม้ประมาณสักกี่ปีเดียวสามปีได้มั้ง สามหรือสามหรือสี่ปีโดยประมาณนะ แต่ว่า ถ้าถ้าเกิดว่าถ้าผมจำไม่ผิดถ้าผมยังไม่ได้เปลี่ยนดินต้นนี้นะมันก็ตั้งแต่รุ่นพี่สัมพันธ์ยังมีชีวิตอ่ะ ก็ โอ้โหถ้าถ้าอย่างนั้นนะคือหลายปีเลยตกสิบปีได้มั้ง วันนี้จะมาเปลี่ยนดินนะครับเปลี่ยนดินแล้วก็ ทด ทดต้นทดกิ่ง แล้วก็ ย่อกระถางนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ในกระถางใบนี้ข้อมันยืด แล้วไม้โตเร็วเกินไปนะครับมาดูพาเพื่อนๆมาดูไม้ที่อยู่ในกระถางหลายๆปีแล้วก็สมบูรณ์หลังจากที่เขาโดนรักษามาแล้วนะนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมาดูครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเชื้อรานะครับเป็นเป็นเชื้อราแล้วก็ตายจนในที่สุดถ้าเพื่อนๆจำคลิปได้นะครับที่ผมเคยเผาต้นมะสัง นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู เอ่อคลิปเผาต้นมะสังกันหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดไม่ไม่ ไม่น่าจะใช่ต้นนี้นะ <coughs> นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลิปต้นมะสังแป๊บนึงโอเคครับ ครับก็เมื่อ ราวๆสามปีที่แล้วนะครับ ที่ได้ทำการรักษาเกี่ยวกับโรคของเชื้อราด้วยการเผา นะครับก็ต้นนี้เป็นคนละต้นกัน นะครับเป็นคนละต้นกันแต่ก็อยู่ในชุดเดียวกัน เมื่อสามปีที่แล้วนู่นนะครับที่ได้ทำการเผาก็เลยเอาภาพเก่าๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ยาวนานครับ ไม่ได้เปลี่ยนดินแบบยาวๆเลยดูท่าแล้วเนี่ย ครับก็ก็นานนะครับนาน คลิปนั้นก็นานแล้วนะครับคลิปเผาต้นมะสัง นะมาถึงวันนี้ก็จนแผลเขาหายดีหมดแล้วล่ะนะครับก็เป็นชุดเดียวกันนะครับที่ที่ผมได้ทำการเผา กิ่งหนึ่งอาจจะดูเล็กไปสักหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับอาจจะดูเล็กไปหน่อยนะ นะแต่ว่าเดี๋ยวกิ่งสองจะอยู่แถวๆนี้ นะครับแล้วก็เลี้ยงต้นเอี้ยวกลับมานะอันนี้ตัดตัดเพื่อให้เหลือใบไว้ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเมื่อกี้ดูไปดูมาว่าพอดีนะ นะครับพอมาดูอย่างนี้ นะพอถอดแว่นดูเอ๊ะมันมันเล็กจังหวะนะพอใส่แว่นดูเอ้ามันใหญ่ไปเฮ้ย <laughs> งงเอามาดูรากกันดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้นเดี๋ยวผมจัดการเองนะครับขึ้นทรงกัน นะครับมาดูรากนะครับโอ้โหแบบยาวนานเลย นะครับ รากแบบเป็นก้อนเลยอะนะครับเพื่อนๆนะคือไม้แบบสมบูรณ์อ่ะ เนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย นะครับรากเป็นก้อนเลย นะครับนี่แหละครับรากของมะสังแล้วก็ แบบรากหากินเขาเขาเยอะมากๆนานๆจะขุดต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้สักทีหนึ่งนะ เนี่ยนู่นเพื่อนดูนั่นโยนไปนู่นนะ เป็นกอบเป็นกองเป็นกำ ดู เป็นไงครับ รากมะสังที่ที่สมบูรณ์สมบูรณ์เข้าเต็มเลยนะนะครับแล้วที่สำคัญมันอยู่ในกระถางหลายปีด้วยถ้าจำไม่ผิดต้นนี้ก็ ยังไม่น่าจะได้เปลี่ยนดินนะครับเพื่อนๆ ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องปลูกนู่นเนี่ยก็ตั้งแต่อยู่ อยู่ที่บ้านพี่สัมพันธ์น่ะ ก่อนที่พี่สัมพันธ์จะเสีย แล้วพี่สัมพันธ์เขาไม่ได้เปลี่ยนดินมานานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะแล้วมาอยู่กับผมก็คงจะยังนะต้นนี้ก็คงจะยังนะ คงจะยังไม่ได้เปลี่ยนดินเนี่ยครับ แต่ถามว่าสมบูรณ์ไหมสมบูรณ์ นะครับแข็งแรง นะครับแต่ว่าเมื่อก่อนนี่จะตายไปทิ้งแล้วเพราะว่าโดนเชื้อราเล่นงานนะครับเชื้อราก็อย่างที่ เพื่อนๆได้รู้แหละ นะครับตัดกิ่ง ตัดกิ่งมาดมแล้วมีกลิ่นเปรี้ยวๆนะครับนั่นแหละ รากมันเอ่อเชื้อรา นะบางต้นก็รักษาหายบางต้นก็ไม่หายแต่ต้นนี้รักษาหายนะโอ้โหมดเข้าไปอยู่ใต้นี้เต็มเลย เพื่อนๆมาดูนี่ หลังมดทั้งหลัง เนี่ยตายกันอยู่หมดกล้องเบอร์เปล่า เดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายแล้วกล้องเบลออีก กล้องโฟกัสได้ป่ะนะโอเคนะครับก็ถ่ายมาให้ดู ก็ ถ้าเพื่อนๆจริงๆผมก็ทำไม้ไม้เป็นภาคหนึ่ง ให้เพื่อนๆดูหลายต้นนะ ถ้าอยากดูไอ้ไอ้ต้นนี้ เป็นภาคหนึ่งด้วยก็ก็ได้นะก็ยินดีนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เอามาให้เพื่อนๆได้ได้ชม ได้ชมตอนที่ ขุด ย่อกระถางโอ้โหมดเต็มเลย ว่ารากเขา เยอะแค่ไหนนะครับสมบูรณ์เพียงไง อย่างไร แล้วขุดยากรากแน่นกระถางเลยเนี่ยโยนไปเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลย รากมันแน่น ก็ ถ้าจะขุด การขุดมะสัง มาแบบแบบอยู่ในกระถางหลายๆปีเนี่ย หมด ก็ต้องขุดเป็นตุ้มแบบเนี้ยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยๆย่อมันลงไป ค่อยๆย่อเดี๋ยวใส่กระถางใหญ่ไปก่อนกันแล้วกัน นะครับแต่ว่าไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ก็ย่อลงไปหน่อยหรือจะใส่กระถาง จบเลยก็ได้มั้ง เพื่อนๆมาดูมุมเนี้ย มาดูมุมนี้กับผมเนี่ยดูในระดับเดียวกับผมเนี่ย มันแอ่ไหนเนี่ย มันจะเล็กไปหรือเปล่ากิ่งหนึ่ง เล็กไปไหม กิ่งหนึ่งเล็กไปถ้าเล็กไปเดี๋ยวเพื่อนๆแสดงความคิดเห็นก็ได้นะครับถ้ากิ่งหนึ่งเล็กไปเนี่ย บอกได้ เมื่อกี้ผมผมใส่แว่นพอใส่แว่นแล้วเห็นมันใหญ่ไงพอถอดแว่นเอ้ามันเล็กไป หรือว่ามันพอดีแล้ว ผมก็คอยจะมองว่ามันเล็กไปอยู่เรื่อยนะ ถ้ามันพอดีแล้วเพื่อนๆก็คอมเมนต์หน่อย นะครับก็จะได้เอามันแค่นี้แล้วขึ้นแขนงแรกอยู่ข้างหลังไปเลย แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ทำกิ่งหลักห้อยลงมานี่ โอ้โห ปิ้ว ทำแขนงแรกไปอยู่ทางด้านหลัง นะครับแล้วก็ทำกิ่งหลักห้อยลงมานี่ พอห้อยลงมานี่เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ทำแขนงหน้า นะแขนงแรกอยู่ข้างหลังแขนงหน้าอยู่ข้างหน้าอย่าให้ตรงกันนะนะครับหน้าหลังอย่าให้ตรงกันต้องเยื้องๆกันแล้วเสร็จแล้วก็ ทำกิ่งเมนห้อยมาอีกทีหนึ่ง ก็คือหนึ่ง สองแล้วก็สามก็คือจบ หนึ่งสองสามถ้าผมใช้สูตรนี้ตลอดหนึ่งสองสาม เนาะถ้าเพื่อนๆอยากดู ต้นนี้เป็นภาคหนึ่ง ตอนมันจบยังไง อยากติดตามหกเดือน มาภาคหนึ่งทีหกเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนมาเจอกันภาคสองทีนึงเนี่ยนะครับอยากดูการเปลี่ยนแปลงของไม้ นะเป็นยังไงเฉพาะต้นนี้นะถ้าอยากดูก็คอมเมนต์มาหน่อยว่าจะให้ทำเป็นภาคถ้าไม่อยากดูก็ไม่ต้องคอมเมนต์ นะชอบใจก็กดหัวใจนะ นะกดหัวใจ ถ้าไม่ชอบก็กดส้นตีนก็ได้ <laughs> มีมี ไม่มีนะกดส้นตีนไม่มี นะก็พูดเล่นๆนะครับสนุกสนุก โอเคนะครับ คลิปนี้เอามาให้ดูความสมบูรณ์ของไม้นะครับ รากเต็มๆแน่นๆนะครับ อยากดูภาคสองก็อยากดูเป็นภาคหนึ่งก็คอมเมนต์มาแล้วกันได้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจ้าตัวนี้ก็ทำการปลูก เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในวันที่ สิบสี่ นะเดือนแปด ปี สองพันยี่สิบสอง นะฟลูดานโรยไว้นะครับ ก็ เตรียมไว้ นะครับ เตรียมทรงไว้ แล้วเราเดี๋ยวค่อยมาขึ้นทรงกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ เจ้า มะสังรากสวยๆรอดจากการตายมาได้นะครับ เพราะการรักษาของเรานะครับในวันที่ สิบสี่ เดือนแปด ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ